ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับโครงการ Your First Stock นะคะวันนี้ที่น่าดีใจมากเลยค่ะ ที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับพี่เคนโสรัตน์วณิชวรากิจค่ะ ซึ่งเป็น brand ambassador ของโครงการ Your First Stock นั่นเองนะคะ ตลอดปีที่ผ่านมาโครงการ Your First Stock กับธีมนักธุรกิจหุ้นลงทุนอย่างมีคุณภาพ จะมีอะไรที่ประทับใจพี่เคนกันบ้าง และช็อตเด็ดๆการลงทุนของพี่เคนในปีนี้ จะมีอะไรกันบ้าง วันนี้เรามาพูดคุยกับพี่เคนกันพี่เคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดีนะคะพี่เคนค่ะ
สบายดีร่างกายแข็งแรงครับชอบ
โอ้โห ชอบเลยฮะ ชอบ moment แบบนี้นะ
<laughs> อ่าใช่ครับ moment อันนี้เป็นโอกาสครับ
อ้าวต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มีโอกาสได้ติดตามนะคะคำแนะนำของพี่เคนมาตลอด เพราะว่าจริง ๆ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาของโครงการ Your First Stock พี่เคนเองในฐานะที่เป็น Brand Ambassador เนี่ย ก็จะมีโอกาสได้มาพบปะกับนักลงทุนตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมคะพี่เคนคะปีที่แล้วเนี่ยมีกิจกรรมไหนบ้าง
อืมใช่ครับใช่ครับ
ให้พี่เคนเล่าภาพให้ฟังคร่าวๆ แล้วพี่เคนเองเนี่ยประทับใจกิจกรรมครั้งไหนเป็นพิเศษคะพี่เคนคะ
กิจกรรมแรกที่ถือว่าฮัลโหดก่อน
อ้าว
ก็คือการถ่ายคลิป สิบ ตอน
อ๋อใช่ที่เราเห็นกันอยู่ใน
โอ้โหเหนื่อย
Money Channel เนี่ยแหละ
เหนื่อยเขาจะต้องเป็นช่วงจังหวะที่ต้องให้รถไฟมาพอดีจะต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ฉากต้องควบคู่ไปกับเนื้อหาอีก
อ่า ค่ะใช
ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะแล้วก็ต้องคิดคอนเทนต์
่ อืม อืม
แต่อันนั้นก็เพื่อเป็นประโยชน์มันก็ผ่านไปได้ไม่มีประเด็นอะไร
ค่ะ อ่า
อันนั้นก็ถือว่าสนุกใน สองสาม วันนั้น แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะต้องอัดแน่น
อ๋ออ๋อ แต่เรียกว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะพี่เคน
อืมมันดีอ่ะเราอยากจะครับ
เพราะว่ามีนักลงทุนหลาย ๆ ท่านที่ได้ติดตามคลิปของพี่เคนแล้วบอกว่า โอ้โห แค่ สองสาม นาทีเนี่ย มันฟังง่าย แล้วมันติดหู ติดตาติดใจ สามติดเลยค่ะ
เออ ไม่มีติดดอยอะไรนะ
ไม่ติดดอย ไม่ทำให้ติดดอยอ่าค่ะอ่านั่นคือกิจกรรมแรก
อ่าครับครับ แต่ แต่ว่ากิจกรรมที่ที่สนุกเนี่ยก็คือกิจกรรมที่แต่ระหว่างปีเนี่ย
ค่ะ อืม
ทีน่าพี่เคนได้ออกไปเจอโบรกเกอร์ไปเจอการลงทุนนักลงทุนในแต่ละโบรกเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
ในทางทาง Your First Stock ส่งไปตลาดส่งไปแล้วก็ไปคุยกับนักลงทุนก็ได้ความคิดเห็นที่หลากหลายเต็มไปหมดเลยที่นักลงทุนเขาคิดอย่างนี้เราคิดยังไงไป
อืมอืม ค่ะ อืม
ก็มีทั้งคำแนะนำที่ถูกและผิดนะ
ค่ะอืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเขาต้องไปคิดความเหมาะสมแล้วก็สอนวิธีคิดเขามากกว่า
อืม
ก็น่าจะส่วนใหญ่น่าจะมีมีสิ่งที่ดีมากขึ้นคือองค์ความรู้ที่เป็นวิชาที่จะติดตัวในการลงทุนของเรานะครับ
ค่ะ ก็คือระหว่างปีเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามในเว็บไซต์หลักของทาง set dot or dot th slash your first stock ก็จะเห็นนะคะว่าพี่เคนก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกับนักวิเคราะห์ ถามให้ดูถามให้ฟังแล้วก็เอามาต่อยอดแชร์ให้กับบรรดานักลงทุนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอหลังงานเนี่ยแต่ละงานแอบรู้มาว่า
ครับ
โอ้โหแฟนคลับพี่เคนเนี่ยมี
โอ้มันเออเออเขามารวมเขามารวมอะคล้ายๆกับเราเป็นดาราอย่างนี้ไม่รู้ว่า
อ๋อ ถูกต้องเลยถูกต้องเลยเข้ามาแบบพูดคุยกับพี่เคนเยอะมากเลยนะคะ
ดีใจจังเลยอ๋อ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาพูดคุยกับพี่เคนเนี่ยเป็นประเด็นไหน เข้ามาบ่นเรื่องของลงทุนยากหรือเปล่า หรือว่าเขาถามอะไรคำถามอะไรที่พี่เคนแบบเจอเยอะที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาคะ
อืม คำถามนี้น่าสนใจนะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยประเด็นที่เจอนะทีน่ารู้ไหมว่า
ค่ะ
เขามักจะถามว่าหุ้นของเขาอะ
อืม
ดีหรือไม่ดี
อืม อืม
น่าซื้อหรือน่าขาย
ค่ะ
คือหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยสามารถทั้งซื้อและขายในเวลาเดียวกันได้
อา
แล้วเขาจะถามว่าดีไม่ดี
อา
ปกติเนี่ยพี่เคนก็จะมีโอกาสถามเขาว่าแล้วทำไมเขาถึงซื้อหุ้นตัวนั้น
อืม
เขาก็จะตอบแบบคลุมเครือไปมา
ค่ะอา
สรุปประเด็นจากการเจอนักลงทุนเยอะมาก
ค่ะ
สรุปว่า เขาไม่ค่อยมั่นใจ
อืมอืม
กับการลงทุนของเขาตั้งแต่
อืม
day one ที่เขาลงทุน
อืม
เขาจะมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองเมื่อเจอคนต่างๆ
อ
เช่นเจอืนักวิเคราะห์เจอคนเก่ง
ม
เขาก็จะติดตามไปเวทีต่างๆ แล้วก็ถามว่าตัวนี้ดีไหม
ค่ะ อืม
เขามาถามพี่เคนว่าดีไหมพี่เคนอ๋อเหรอเราไม่ได้ศึกษาโดยตรงแต่เราคิดว่าวิวก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม อืม
ทำให้เขารู้สึกโอ้ทางนี้เขามั่นใจขึ้นละหรือตรงนี้เอ้ยเขาจะไปศึกษาต่อยังไงเนี่ย
เออๆๆ ค่ะ
ภาพแรกที่อยากจะฝากนักลงทุนก็คือ ก่อนลงทุนเราต้องมั่นใจไม่ใช่เราไปมั่นใจเมื่อคนอื่นมาบอกว่ามันเริ่มดี
อืม
พอเราไม่มั่นใจเนี่ยพอราคาลงนิดนึงก็มาคุยว่าจะ
ค่ะ
cut loss ไหม
โอ้
เราบอกว่าการ cut loss เนี่ยการ cut loss ของ วี ไอ เนี่ย
อืม
หรือนักธุรกิจหุ้นเนี่ยก็คือกิจการมันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แค่ราคามันเคลื่อนไหว ขาดทุนกำไรเขาบอกว่าถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้อง cut เลยเราบอกเฮ้ยนั่นมันอาจจะเป็นอีกวิธีอื่น
อืมอืม
แต่เราลงทุนใน fundamental กิจการไม่ได้เปลี่ยนแปลงการขยับขึ้นลงของราคาเกิดขึ้นเสมอ
ค่ะ
ไอ้จุดเนี้ย เรื่องแรกที่ เดี๋ยวนักลงทุนบางคนก็มาถามเรื่องเดิมอีก
อืมอืม
บางทีเจอนักลงทุนคนเดียวกันแต่มาถามในต่างเวลาแต่ถามหุ้นตัวนั้นแหละก็ถามว่าตัวนี้ดีไหมอีก
ค่ะ
ก็เลยกลั่นกรองเลยว่าข้อแรกเนี่ย ต้องมั่นใจในตัวเองก่อน
อืม
ความมั่นใจในตัวเองต้องเกิดจากการวิเคราะห์และคุยของเรากับตัวเองเขียนตัวเองไป
ค่ะ
ไม่ใช่เกิดจากการที่คนอื่นมาสร้างความมั่นใจ
อืม
อันที่สองเนี่ยที่เจอคำถามเยอะๆเลยก็คือว่า
ค่ะพี่เคน
ขายไปแล้วเนี่ย
อืม
ราคาขึ้น ต่อ
อา
เขาควรจะทำยังไง
ขายหมูนั่นเอง
เออ
ขายหมูเป็นเป็นเล้าเลยเอา
เราก็เลยบอกว่า เออเราก็เลยบอกว่าอืมพี่ไม่เป็นไร คือถ้าเกิดราคาที่เราขายเป็นราคาที่เรากำหนดไว้เช่นสิบบาทเราจะขายเราขายซื้อเจ็ดบาท
ค่ะ อืม
แล้วมันขึ้นไปสิบสองเนี่ยเราถือว่าเราไม่มีกรรมต่อกัน
อืม
วาสนากันมีกันมาเท่านี้เราต้องยอมรับ
<chuckles> เออ ค่ะ
ว่าความความโชคดีของคนคนหนึ่งเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม อาใช่
แตกต่างกันที่อะไรไม่ใช่กรรมของอดีตชาติแต่กรรมจากการที่เราทำการวิเคราะห์
ค่ะ วิเคราะห์อืม
ว่าเราคิดว่า fair price สิบบาทเนี่ยเรา happy
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ใช่ประเด็นนั้นไง
อืม
ประเด็นคือเจ็ดไปแปดก็ไปแล้วแต่ตัวเองวัดไว้ว่าสิบ
อาใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเสียดายว่าสิ่งที่ตัวเองคิดน่ะ
อืม
มันน่าเสียดายมาก
เออ
ก็จะกลับไปซื้อดีไหม
ค่ะ
วงจรของนักลงทุนก็จะเป็นเรื่องของการซื้อ
อืม
ขาย
อืม
ซื้อขาย
อืม
พี่เคนต้องใช้คำว่าการเคลื่อนไหวบ่อยเนี่ย
ค่ะ
คนที่มีวรยุทธ์สูงส่งเนี่ย
อืม
เขาจะไม่ขยับตัวง่ายๆหรอก
อาเขาจะลูบเคราอย่างเดียวค่ะ <laughs>
อ่าลูบเคราอย่างเดียวเขาจะไม่ขยับเพราะฉะนั้นคุณเข้าเข้าออกออกเคลื่อนไหวเนี่ยมันมันไม่ได้น้ำได้เนื้อ
ค่ะ
เราต้องรอคอยแล้วก็ซื้อแล้วก็ดูเฝ้ามองกิจการและซื้อแล้วก็ถือแบบมีความสุข
อืม อืม
ถือแบบมีการ ทำการบ้านเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
วี เอส ที่เราจะพูดถึงตอนปลาย
อา
อันเนี้ยสำคัญ
ค่ะ
และพอคนบอกว่าบางทีซื้อเสร็จตกรถไฟทำยังไง
อืม
กะว่าจะซื้อแล้วมันขึ้นไปแล้วคุณเคนตัวนี้ยังซื้อทันไหมเราบอกว่า
อ้าว อืม
ราคาเนี่ยมันจะมีแกลบกำไรน้อยลง
ค่ะ
ต้องถามว่ากำไรที่น้อยลงโอเคไหม
อืมอืม
แต่ ทุกคนก็อยากได้กำไรมากขึ้น
ใช่
ก็จะบอกว่าเนี่ยเขาซื้อแล้วก็เดี๋ยวเขาจะรอให้มันเกินหน่อยแล้วเขาก็จะไปขายอีก
ค่ะ
ผมเลยสรุปข้อที่สองคือข้อแรกคือต้องมั่นใจในตัวที่เราลงทุนก่อน
อืม
อย่าให้คนอื่นมาทำให้เรามั่นใจ
ค่ะ
อันที่สองคือไม่ว่าซื้อหรือขายต้องกำหนด
อืมอืม
ก่อน ที่จะซื้อหรือขายจริง
ค่ะ
เมื่อซื้อเจ็ดบาทโอ้โหแต่ตลาดแย่มากพี่จะทำไงต้องซื้อ
อาๆอา
พอขายสิบบาทตลาดดีมากทำไงก็ขายไปแล้วเราก็เรียนรู้
เพราะเรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อะไรที่เป็นหลักการเนี่ยความผิดพลาดในการลงทุนคืออะไรความผิดพลาดคือไม่ทำตามที่กำหนด
อืม
แล้วทำไมไม่ทำนี่คือความผิดพลาดต้องสรุปออกมา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ความผิดพลาดคืออ่าขายสิบบาทมันไปสิบสองบาทแย่จังทำยังไงนั่นไม่ได้ผิดพลาด
อืม อืม
อันนั้นคือหลักการถูกต้อง
ค่ะ
ต้องชมคนนี้
อืม
และคนนี้ต่อไปจะเก่งกว่าไอ้คนเมื่อกี้อีกเช่น
อืมอืม
สิบบาทยังไม่ขาย
อา
แต่ตั้งไว้สิบบาทไปสิบเอ็ดบาทเห็นไหมดีปีสิบสองบาทนี่ไงขายที่สิบสองบาทโอ้โหได้กำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีใจมากคนเนี้ยสุดท้ายจะพลาด
อา อาๆๆอา อา อืม
เพราะว่าเขาไม่ยึดหลักการความผิดพลาดคือไม่ทำตามหลักการเพราะอะไร
อืม
เรามาวิเคราะห์
อืม
ไม่ใช่ว่าได้กำไรมากหรือได้กำไรน้อย
คือไม่ได้วัดที่ตัวเงิน
ถูกต้องวัดที่ตัวของหลักที่เราคิดแล้วก็ทำตามหลักนั้นไหม
อา โอเคค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือว่าเขามักจะบอกว่า เนี่ยเขาเข้าออกหลายตัวนะ
อืม
ก็ขาดทุน
อืม
เนี่ยเขาจะทำยังไงดี
ค่ะ
จะปรับพอร์ตยังไงดีคุณเคนผมมีหุ้นตัวนู้นว่าจะทำไง พี่เคนก็บอกว่าการลงทุนเนี่ย คือเส้นทางแห่งการเก็บเกี่ยวประสบการณ์การขาดทุน
อืม อืม
การขาดทุนเนี่ยคือเสน่ห์
ค่ะ
อะไรที่เราจะจำได้แม่นที่สุดคือหุ้นที่เราขาดทุน
หุ้นที่เราเจ็บหนักๆเนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องสะสมการขาดทุนไว้
ค่ะ
ผมก็เลยพี่เคนก็บอกว่ายินดีกับพี่ด้วย พี่ได้รางวัลแห่งธรรมชาติ
อา
ที่พี่จะจำได้แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือพี่ต้องรู้ว่าเพราะอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าพี่ไม่ได้ทำตามหลักการพี่ก็จะไม่รู้
อืม
พอรู้เสร็จก็เขียนออกมาเพื่อจะเรียนรู้ต่อไป
ค่ะ
จุดเริ่มต้นพี่เคนบอกเขาจุดเริ่มต้นของการเป็นนักลงทุนอย่างเช่น Your First Stock เลยนะธุรกิจหุ้นเนี่ย
อืมอืม
จุดเริ่มต้นคือจุดของความพ่ายแพ้อยู่แล้ว
อืม
เราไม่ใช่ว่าเรามั่นใจ
อา
ซื้อต้องชนะ
อา
ต้องได้กำไรเยอะ
อืม
แต่ประเด็นคือให้คิดเลยว่าวันเนี้ยความพ่ายแพ้เราเก็บมาเต็มกระเป๋า
ค่ะ
แต่เรากำลังละลายความพ่ายแพ้
อืม
ให้เป็นประสบการณ์แห่งความสำเร็จได้ยังไง
อืม
ค่อยๆละลายออกไปจนในที่สุดพลังของตัวเราและองค์ประกอบเราก็เต็มไปด้วยประสบการณ์แห่งความพ่ายแพ้
อืม
ซึ่งมันจะไปเบียดเป็นเขาเรียกว่าพิษชนพิษ
ค่ะ
ปรื้อออกไปก็ความสำเร็จก็จะมากขึ้นโดยการไล่พิษความพ่ายแพ้ออกไปเอาความพ่ายแพ้ไปไล่
อื
เราก็จะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นพี่เคนเลยบอกเขาว่ายินดีด้วยนะครับพี่ที่พี่เนี่ยขาดทุน
ม อา อา
แต่ประเด็นสำคัญก็คือทำยังไงให้พี่ไม่ขาดทุนในเหตุผลนั้นซ้ำอีก
อืมอืม
และเมื่อพี่ประสบการณ์เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพี่จะระวัง
ค่ะ
ถ้าเข้ามาตอนแรกกำไรเนี่ย
อืม
เราจะไม่หวังบางทีเรายังไม่รู้เหตุผลที่เรากำไรแต่มันโชคดี
ใช่
ความโชคดีมีในตลาดหุ้นตลอดเวลาแต่โชคดีกับความสามารถเนี่ยมันมักจะกลืนไปแล้วก็ดึงกันไปเช่นโชคดีเราบอกอ๋อเพราะความสามารถ
อืม
พอโชคร้ายก็บอกว่าเพราะโชคร้าย
ใช่
ไม่เคยบอกว่าเพราะความสามารถไม่ดี
อืม
จุดเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าหลอกตัวเอง
อืม
เพราะว่าคนฟังก็ดีใจไปกับเขาแต่เขาอ่ะจะต้องรับกรรมนี้ไป
ค่ะ อืม
ตกนรกอเวจีในเรื่องของการลงทุน
อืม อา
เขามีความสบายใจเหรอเพราะฉะนั้นเขาต้องมาเรียนรู้อันนี้ก็
อา อา
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะที่ที่คุยกับนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย ที่เขาบอกว่าหุ้นตัวนี้ดีไหมพี่เคนถามว่าตัวนี้เก่งกว่าคู่แข่งยังไง
อา อา
คู่แข่งเป็นใคร
ค่ะ
ศึกษามายังไงส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาเขาคิดว่าตัวนี้ดี
อา
แต่เขาไม่ได้มองภาพว่าธุรกิจนี้เก่งกว่าไหมประสบของเอ่อคาดการณ์เขาจะมองแต่คาดการณ์กำไรกำไรว่าจะต้องโตเท่าไหร่
อืม อืม
ราคามันต้องไปขนาดนั้นเราบอกเฮ้ยกำไรเนี่ยมันคือผลลัพธ์
อืม อืม
สิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดกำไร
ค่ะ
นั่นคือเขาเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันพี่เคนก็เลยถามว่า
อืม
เขาเก่งกว่าคู่แข่งยังไง โดดเด่นกว่าคู่แข่งยังไงบางทีเขายังตอบไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์นี้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวโปรเจกต์นี้จะรับรายรับรู้รายได้
อา
เขาบอกว่าอันนั้นมันคือกำไรที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ถ้าเราขยันที่จะมองแต่ว่ากำไรในสามเดือนคืออะไรเนี่ย
อืม
เราจะเป็นนักลงทุนที่เก็งกำไร
อา
ว่าสามเดือนเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นไหมแต่ถ้าเกิดเราเฝ้ามองว่าการลงทุนเนี่ยกิจการมันเก่งกว่านี้มันจะเก่งกว่ามีพัฒนาอะไรได้เดี๋ยวการรับรู้กำไร
ค่ะ อืม กำ มันมาเอง
มันเป็นผล
อืม
เราต้องวิเคราะห์เหตุปัจจัย
ค่ะ
อันนี้มีมีเยอะเลยที่ที่นั่งมาเนี่ย
อ้อ
ก็นักลงทุนส่วนใหญ่ก็ก็เลยเป็นสรุปในข้อนี้คือพี่เคนต้องใช้คำว่า สนใจแต่เรื่องกำไร
ค่ะใช่
เฉพาะหน้า
อืม
ผูกกับความผันผวนของราคา
อืมอืม
แล้วเป็นการตัดสินว่าเรากำลงทุนเนี่ยดีหรือไม่ดี
อืมอืม
พี่เคนบอกว่า ให้หยุดคิดเรื่องที่จะผันผวนของราคาในช่วงสั้นได้ไหม
อืม
เก็บความคิด มั่นๆแล้วค่อยมานั่งวิเคราะห์
อืม
ถึงความสามารถในการแข่งขันเหตุปัจจัย
อืม
แล้วมองข้ามช็อตไปสักปีสองปี
อืม
ไม่ต้องไปตามราคา
อา
นักลงทุนชอบที่สุดเลยก็คือ ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ต้องขึ้น
ค่ะ
อันนี้แก้ไม่ได้จริงๆนี่ผมซื้อแล้วคุณเคนราคาไม่ขึ้นบอกนานอย่างซื้อเมื่อวานซื้อเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าการลงทุนมันเร็วขนาดนั้นเนี่ย
<chuckles> เออ อืม
มันคือ การพนันนะ
อืมใช่ค่ะ
เราอย่าไปสนใจตรงนั้นแล้วเราพัฒนาตรงนั้นไปดีกว่าเป็นต้น
อืม อา เรียกว่านี่คือบรรดา
อืมโหมีเยอะเลยมันมีเยอะเลยเออ
คำถามแต่ว่าอันนี้คือพี่เคนตกผลึกมาให้ในบางส่วนซึ่งเป็นคำถามส่วนใหญ่
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็เป็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นนะคะว่านักลงทุนในบางกลุ่มหลายคนเนี่ยลองเอาสิ่งที่พี่เคนสรุปมาตรงนี้ลองกลับไปย้อนดูตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นแบบนั้นไหมเราเคยมีคำถามแบบนั้นไหมนะคะแล้วคำถามแบบนั้นเราจะแก้ไขมันได้อย่างไรที่ต้นเหตุจริงๆวันนี้พี่เคนสรุปมาให้ฟังแบบนี้นะคะแน่นอนว่ามีประโยชน์มากๆแต่ว่าสัปดาห์หน้าพี่เคนยังอยู่กับเราต่อค่ะจะมาแชร์ในมุมมองของช็อตเด็ดของพี่เคนเองกันบ้าง หลายๆคนบอกว่าโหระดับพี่เคนแล้วจะมี กำไรเนี่ยลงยังไงเลือกไงว่ากำไรนะไม่มีขาดทุนหรอกจริงหรือไม่ภายใต้ภาวะตลาดที่มันผันผวนแบบนั้นแล้วพี่เคนได้เรียนรู้อะไรจากบทเรียนเหล่านั้นกันบ้างเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันได้แต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะทั้งพี่เคนทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ